ทางไปมุกดาหาร ผมจะเดินทางไปหาซูเปอร์ฮีโร่ นี่คือพ่อของผม ที่เขาข้ามฟากจากฝั่งลาวมาเข้าโรงพยาบาลที่จังหวัดมุกดาหาร วันนี้ผมจะเดินทางไปหา พ่อของผมซูเปอร์ฮีโร่กับเพื่อนของผม พรุ่งนี้เจอกันครับ โรงพยาบาลมุกดาหาร และจะนอนที่มุกดาหารหนึ่งคืน สวัสดีครับผม
โอ้โหนะครับท่านผู้ชม ได้ฟังบ่าวต้นพูดแล้วก็ถือว่าสะเทือนใจแล้วก็วันนี้บ่าวยอดพูดแทบจะน้ำตาไหลไปด้วยท่านผู้ชม เพราะว่าบ่าวต้นเองจะเดินทางนะครับ ไปที่มุกดาหารนะครับ เพื่อไปเยี่ยมพ่อนะครับ เพราะว่าพ่อบ่าวต้นเองนะครับ ข้ามมารักษาในโรงพยาบาลที่มุกดาหารโรงพยาบาลไทยท่านผู้ชม ซึ่งบ่าวยอดเองก็ขอส่งกำลังใจนะครับนะให้บ่าวต้น ซึ่งบ่าวต้นตอนนี้เดินทางไปกับบ่าวแจ๊บนะครับ ขึ้นรถแล้วตอนนี้นะครับ คาดว่าพรุ่งนี้เช้าน่าจะถึงมุกดาหารนะครับ ก่อนที่บ่าวต้นเองเนี่ยจะตัดสินใจนะครับ คุยกับพี่กับน้องเนี่ยว่าพาพ่อมารักษาในโรงพยาบาลไทยนี่ก็คือก่อนหน้านี้ก็รักษานะครับที่โรงพยาบาลในสปป.ลาวนะซึ่งพ่อบ่าวต้นนะครับเป็นเจ็บฟันคุดนะครับ ก็มีการผ่าตัดนะครับนะถือว่ามีมีการผ่าตัดนะครับ แล้วก็มันมีการติดเชื้อแล้วว่ามีการอักเสบนะครับ ก็เลยแบบว่า ไม่ไหวแล้วรักษาในสปป.ลาวเนาะที่สะหวันนะเขตก็ข้ามมารักษานะครับ ในโรงพยาบาลมุกดาหารนะครับ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลไทยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าคนสปป.ลาวนะครับ ไว้ใจในโรงพยาบาลไทย เพราะว่าโรงพยาบาลไทยมีความล้ำหน้าล้ำสมัยนะครับ ก็ต้องยอมรับนะบ่าวยอดก็ขอส่งกำลังใจให้บ่าวต้นนะครับ แล้วก็บ่าวแจ๊บนะที่เดินทางไปนะครับก่อนที่จะถึงแล้วก็ขอให้พ่อนะครับบ่าวต้นปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเองวันนี้เองก็ได้เห็นน้ำตานะครับของลูกผู้ชาย นั่นก็คือบ่าวต้นนะครับนะ ซึ่งอาการเนี่ยครับก็ถามว่าหนักหนาสาหัสขนาดนั้นไหมนะครับ ก็ถือว่าก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสนะ แต่ว่าคือเพื่อความปลอดภัยนะครับ เพื่อเขาเรียกว่าความสบายใจนะครับบ่าวต้นก็เลยตัดสินใจนะครับ เดินทางนะครับ ให้พ่อในเดินทางเข้ามารักษาในโรงพยาบาลไทยนะครับญาติๆก็พูดคุยกัน ซึ่งเคสนี้เนี่ยท่านผู้ชมก็แสดงให้เห็นเลยว่าการที่คนลาวนะครับ พึ่งในโรงพยาบาลไทยเนี่ยเพราะในความล้ำหน้าล้ำสมัยนะครับ เรื่องเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ขนาดแค่ ไอ การเจ็บฟันคุดนะครับนะ ก็ถือว่า ยังต้องมารักษาในโรงพยาบาลไทยนะครับ ทำไมถึงจะนั้นเพราะอยู่โรงพยาบาลที่สปป.ลาวนะครับก็รักษาเต็มที่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าจะไปเวียงจันทร์นะครับ ก็ใช้เงินเยอะมากๆเพราะบ้านบ่อต้นกับเวียงจันทร์เนี่ยเกือบพันกิโลนะครับท่านผู้ชม นะ ถือว่าประมาณ หกเจ็ดร้อยกิโลอ่ะท่านผู้ชมนะ แต่ถ้ามามุกดาหารเนี่ยมันก็จะใกล้นะครับเพราะว่าบ่อต้นอยู่สวรรณเขตอยู่แล้วนะครับ ก็คือ ดีดีแน่นอนนะครับถ้ามารักษาในโรงพยาบาลไทยบ่าวยอดเองนะครับก็ถือได้ว่า เห็นเพื่อนนะครับมีมีความเศร้าก็ ก็ถือว่าก็อาจจะทำคลิปก็ถือว่าแทบว่าจะน้ำตาไหลไปด้วยท่านผู้ชมนี่แหละครับคือสิ่งที่คนสปป.ลาวนะครับ ความหวังนะ ในการมารักษาในโรงพยาบาลเนี่ย นี่แหละครับความมั่นใจนะครับในโรงพยาบาลไทย ซึ่งรายละเอียดนะครับเดี๋ยวจะให้บ่าวต้นนะครับ อธิบายนะครับผ่านคลิปแล้วก็บ่าวแจ๊บนะครับเพราะว่าบ่าวยอดเองก็คลิปนี้นะครับอาจจะไม่ได้อธิบายว่า ต้นปลายสาเหตุเนี่ยมายังไงนะครับแต่ว่าวันนี้บ่าวยอดก็ ขอว่าพูดคร่าวๆนะครับแล้วก็มาขอส่งกำลังใจให้บ่าวต้นนะครับ ซึ่งบ่าวต้นกับบ่าวยอดนี่คือสนิทกันมากนะท่านผู้ชม บ่าวยอดนับถือบ่าวต้นเนี่ยเป็นพี่ชายนะครับเป็นทั้งเป็นทั้งเพื่อนเป็นพี่ชาย ซึ่ง คือมีมีความผูกพันกันมานะครับซึ่งรู้จักผ่านโลกโซเชียลแหละท่านผู้ชมนะคือได้เห็นตามสื่อนี่แหละแรกๆก็คือต่างคนต่าง ต่างเป็น เอฟ ซี กัน ก็ได้พูดคุยกันนะครับ ก็เลยเป็นเป็นความรักที่ไม่ใช่พี่น้องนะครับแต่บ่าวยอดพูดเสมอว่าเหมือนพี่น้องกับบ่าวต้นบ่าวแจ๊บนะครับบ่าวโบ แล้วก็หลายๆคนนะครับแต่แต่แต่คนที่สนิทแน่ๆนั่นก็คือบ่าวยอดกับบ่าวต้นบ่าวแจ๊บสามคนนะครับ คือตัดกันไม่ขาดนะครับ แล้วก็บ่าวโบบ่าวตูก็หลายๆคนแต่บ่าวยอดสนิทมากๆก็คือบ่าวต้นนี่แหละครับคือเพราะฉะนั้นในวันที่บ่าวต้นนะครับมี ความเครียดแบบนี้บ่าวยอดก็ขอส่งกำลังใจให้นะครับท่านผู้ชม ขอส่งกำลังใจให้เพื่อนคนนี้นะครับให้พี่คนนี้ นะ สู้นะครับ สิ่งนี้ครับบ่าวยอดเชื่อว่าในโรงพยาบาลไทยเนี่ย คือจิ๊บจิ๊บนะครับเขาก็สามารถที่จะรักษาได้แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในการรักษาเนี่ยคุณหมอบอกว่าอยู่ได้ ประมาณสิบวันนะครับนะอยู่ประมาณสิบวันเพื่อรักษานะครับ ให้ยานะครับ นะให้ยาเพื่อฆ่าเชื้อนะครับแบคทีเรียหรือว่าข้างใน ทางปากของของคุณพ่อนะครับ ซึ่งบ่าวยอดเองก็ได้เห็นนะครับได้เห็นหลายๆสิ่งหลายอย่างก็ถือว่า เป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้บ่าวต้นแล้วก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับก็พิมพ์ให้กำลังใจบ่าวต้นนะครับในช่องทางบ่าวต้นคือบ่าวยอดเองก็ถือว่าคลิปนี้ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับแสดงความรู้สึกนะบ่าวยอดไม่ได้มาพูดเรื่องว่าเออโรงพยาบาลไปรักษาที่ไหนโรงพยาบาลลาวอ่ะโรงพยาบาลไทยเนี่ยรักษาที่ไหนบ่าวยอดก็ยังไม่ได้รู้ข้อมูลละเอียดนะครับแต่ซึ่งว่ารักษาเนี่ยคือในโรงพยาบาล ที่ที่เมืองนั่นแหละครับที่เมืองของมุกดาหารนะครับไม่รู้ว่าชื่อโรงพยาบาลอะไรบ่าวยอดก็ก็ยังไม่รู้นะครับแต่แต่สิ่งที่ที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ ความความเครียดของบ่าวต้นนะครับซึ่งบ่าวต้นเองได้เดินทางไปวันนี้นะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะถึงแล้วก็ให้ทั้งสองคนนะครับทางบ่าวต้นและก็บ่าวแจ๊บนะครับได้ ถ่ายภาพบรรยากาศนะครับที่อยู่ในรอบนั้นแล้วก็ให้ทั้งสองคนนะครับถ่ายเรื่องราวสิ่งที่เกิดขึ้นในการใช้บริการนะครับในโรงพยาบาลไทยนะครับ ซึ่ง แน่นอนนะครับเรื่องราวเหล่านี้นะครับ ก็ ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งเลยนะครับที่ บ่าวต้นเองก็คงจะจดจำในการที่มารักษาในโรงพยาบาลไทยนะครับซึ่งการมารักษาในโรงพยาบาลไทยเนี่ย บ่าวยอดพูดด้วยว่า ค่อนข้างที่จะใช้เงินเยอะมากๆนะครับนะค่อนข้างที่จะใช้เงินเยอะมากๆแต่คนลาวก็พอใจนะครับที่จะมารักษาในโรงพยาบาลไทย เพราะมีความล้ำหน้าล้ำสมัยนะครับมีความสะดวกสบาย นี่แหละครับสิ่งที่คนไทยพูดเสมอว่านะ ไทยลาวเป็นพี่น้องกันนะครับขนาด ชีวิตนะครับขนาด เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับเราก็ยังพึ่งประเทศไทยนะครับเรายังหนีไม่พ้นประเทศไทย เพราะฉะนั้นนะเราอย่าแข็งกระด้างนะครับคนที่มาอยู่ประเทศไทยแล้วก็ควรสำนึกบุญคุณประเทศไทยถึงแม้ว่าเงิน เรามีอยู่จริงนะครับ เงินมีอยู่จริงนะอาจจะมีอยู่จริงแต่ถ้าหากว่า เรานะครับ ไม่มีประเทศนะที่รักษาเราล่ะ ประเทศไทยไม่รับรักษาคนต่างประเทศเหมือนคนลาวคนเขมรคนเวียดนามอะไรเนี่ย เราจะมีชีวิตอยู่ต่อไหมเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือ น้ำใจของคนไทยที่ไม่เลือกสัญชาตินะครับต่างประเทศเขาก็รักษาแล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับส่งกำลังใจให้บ่าวต้นด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้สวัสดีครับ